พระพุทธองค์ท่านตรัสในเรื่องของสัพพุริสทาน สัพพุริสทานเนี่ยก็คือทานของคนดี เวลาให้ทานจะให้ด้วยความมีศรัทธา คือเป็นคนที่มีศรัทธา แล้วเวลาให้ให้ก็จะให้ด้วยความเคารพ เป็นทานที่เป็นการอันควร คือมีโอกาสให้ทานเขาก็ให้ และเวลาให้ทานก็มีจิตอนุเคราะห์ในการให้ทาน เวลาให้ทานก็ไม่กระทบตนไม่กระทบผู้อื่น นี่คือลักษณะของสัพพุริสทาน พระพุทธองค์ท่านตรัสว่าการให้ทานด้วยความศรัทธาจะเป็นผู้ที่มีความมั่งคั่ง มีทรัพย์มาก เรามีความศรัทธาต่อผู้ใด ต่อสมณพราหมณ์ต่อใครก็แล้วแต่ จะเป็นผู้ที่มีความมั่งคั่ง มีทรัพย์มาก และก็ยังเป็นผู้ที่มีรูปสวยงาม เกิดมาหล่อ เกิดมาสวย น่าดูน่าเลื่อมใส แล้วก็จะเป็นผู้ที่มีผิวพรรณงาม ในที่ที่ทานให้ผลถ้าผู้ใดให้ทานด้วยความเคารพ จะเป็นผู้ที่มั่งคั่งเหมือนกัน มีทรัพย์มาก มีโภคทรัพย์มากเหมือนกัน และการให้ทานด้วยความเคารพเนี่ยจะเป็นผู้ที่มีบุตรภรรยา หรือทาสคนใช้ หรือคนงานบริวารเป็นผู้ที่เชื่อฟัง เงี่ยโสตลงสดับรับคำสั่ง ตั้งใจใคร่รู้ในที่ที่ทานนั้นให้ผล นอกจากคนในบ้านหรือบริวารเนี่ยเชื่อฟัง ก็ยังเป็นผู้ที่มั่งคั่งด้วยโภคทรัพย์ เป็นผู้ที่มีทรัพย์สินเงินทองมากด้วยหรือบางท่านมีโอกาสให้ทานโดยการอันควร เจอคนเดือดร้อน เจอคนที่เขาไม่มี มีโอกาสได้ทำทานหรืออย่างเช่นญาติพี่น้องมาบ้าน เราไม่ได้มีมากก็ให้ที่อยู่อาศัยเขาสักคืนสองคืนก็เป็นทานหมด ผู้ที่ให้ทานโดยการควรเนี่ยจะเป็นผู้ที่มั่งคั่ง มีทรัพย์มาก มีโภคทรัพย์มาก คือเป็นเหตุปัจจัยทำให้ได้เงินทองเหมือนกัน คือจะได้ลาภตามที่ปรารถนา ตามที่อยากจะได้ ในที่ที่ทานนั้นให้ผล มีโอกาสได้ทำบุญทำทานก็ไม่ปล่อยโอกาสนั้นเสีย ก็รู้จักจาคะรู้จักสละ บางท่านเองอาจจะมีจิตอนุเคราะห์แล้วให้ทาน คืออาจจะสงสาร หรืออาจจะให้ด้วยความที่ปรารถนาให้เขามีความสุข เรามีมาก เราเหลือใช้ เราให้ทานแล้วเราไม่ได้เดือดร้อน เราก็มีจิตอนุเคราะห์แล้วให้ทานช่วยเหลือเขา ทำให้ได้โภคทรัพย์มาก ทำให้ได้เงินทองมากเหมือนกัน และผู้ที่มีจิตอนุเคราะห์แล้วให้ทานเนี่ยจะเป็นผู้ที่มีจิตเนี่ยน้อมไปเพื่อบริโภคกามคุณห้าอย่างดี คือจิตเนี่ยจะน้อมไปบริโภครูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะอย่างดีในที่ที่ทานนั้นให้ผล เราพินิจพิจารณาคนอื่นว่าเขาลำบากเขาตกทุกข์ได้ยากในช่วงนั้นก็มีจิตอนุเคราะห์ที่จะไปช่วยเหลือเขา เพราะฉะนั้นบางท่านเองมีจิตอนุเคราะห์คือช่วยเหลือคนอื่นทำบุญทำทานไม่ได้หวังผลตอบแทน แต่ว่าตัวเองเนี่ยจะรวยเอารวยเอาคือมีความสุขชีวิตได้อย่างที่ปรารถนา เพราะว่าทุกๆการให้ทานเนี่ยตั้งใจที่จะช่วยเหลือเขา มีจิตอนุเคราะห์ต่อผู้อื่น มีจิตเมตตาต่อผู้อื่น หรือบางท่านเนี่ยรู้จักวิธีการให้ทาน คือให้ทานแล้วไม่กระทบตน ไม่กระทบผู้อื่น ก็มีผลเหมือนกัน มีวิบากได้รับผลกรรมดีเหมือนกัน การให้ทานเนี่ยเราต้องมาพิจารณาตัวเราเองว่าเรามีมากน้อยแค่ไหน ไม่ใช่ว่าเราให้แล้วกระทบตนหรือกระทบผู้อื่นไปยืมเงินคนอื่นไปทำบุญทำทานกระทบแน่นอนกระทบตัวเองต้องมาใช้หนี้เขาอีกผู้ที่ให้ทานแล้วมีแค่ไหนเราก็ทำแค่นั้นให้ทานแล้วไม่กระทบตนแล้วก็ไม่กระทบผู้อื่นไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนวิบากกรรมเนี่ยจะได้เป็นผู้ที่มั่งคั่งเป็นผู้ที่มีทรัพย์มากมีโภคะมากเหมือนกันวิบากกรรมส่งผลแล้วก็ย่อมจะเป็นผู้ที่มีโภคทรัพย์ไม่มีอันตรายเกิดขึ้นคือจะเป็นผู้ที่รักษาทรัพย์ได้ทรัพย์จะปลอดภัยไม่มีใครมาทำลายทรัพย์สินของเขาได้แม้แต่จากไฟจากน้ำจากพระราชาจากโจรหรือจากคนไม่เป็นที่รักจากทายาทไม่เป็นที่รักก็จะไม่มีใครเนี่ยมาทำอันตรายต่อทรัพย์สมบัติเขาได้ไม่มีใครมาคดโกงมาหลอกลวงเอาทรัพย์สมบัติเขาได้เหมือนเป็นคนที่มีปัญญาเป็นคนที่ฉลาดเพราะว่าแม้แต่ให้ทานเขาก็ไม่กระทบตนไม่กระทบผู้อื่นเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องมีสติมีปัญญาที่ฉลาดวิบากกรรมเนี้ยก็เลยทำให้เขาสามารถที่จะรักษาทรัพย์สมบัติของเขาไว้ได้ไม่มีใครมาทำอันตรายทรัพย์สมบัติเขาได้นี่คือวิบากกรรมดีที่มันส่งผลจากการสร้างเหตุปัจจัยที่ถูกเรียกว่าสัพพุริสทานทานของคนดีห้าประการ